สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่อง Smart Folio ของ iPad Air 5 กันค่ะ อันนี้จะเป็น Smart Folio ของทาง Apple เองเลยนะคะปอยสั่งมาจากร้าน Official ของ Apple ที่ Lazada ค่ะ ตอนที่ปอยสั่งเนี่ยลดราคาเหลือประมาณ 1,900 บาทนะคะ ถ้าราคาปกติจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาแกะกล่องดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันที่ปอยสั่งมาจะเป็นสีม่วง English Lavender นะคะ สีเข้ากับ iPad Air 5 สีม่วงของปอยเลยค่ะ ที่ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เขียนว่าใช้ได้ทั้งกับ iPad Air 4 แล้วก็ iPad Air 5 ค่ะ ลองเปิดดูที่ด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ที่ด้านหลังจะมีเป็นโลโก้ Apple ปั๊มเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็เป็นสีม่วงเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับ iPad Air 5 ของปอยให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เดิม iPad Air 5 ของปอยจะใส่กับ Smart Folio ของ iPad Pro สีชมพูนะคะ นี่ค่ะ Smart Folio ของ iPad Pro รุ่นเก่าจะไม่มีโลโก้ Apple ปั๊มอยู่นะคะ นี่ค่ะ สีม่วงเข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วสวยถูกใจมากๆนะคะ ค่อนข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนที่ปอยชอบของ Smart Folio ก็คือน้ำหนักที่เบามากๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นแม่เหล็กแต่น้ำหนักเบามากเลยนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือสามารถพับแปะติดกันแบบนี้ได้ค่ะ ทำให้ไม่เกะกะเทอะทะนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว cover ก็เป็นแบบ Auto Wake ค่ะ ปิดไป iPad ก็จะดับนะคะ เปิดขึ้นมา iPad ก็จะติดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ cover ก็สามารถพับตั้งได้นะคะ นี่ค่ะ ตั้งได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ สำหรับตัวแม่เหล็กก็ดูดติดดีตามมาตรฐานของ Apple เลยค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ปอยชอบนะคะ ก็คือตัว Smart Folio เนี่ยแปะแค่ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ด้านข้างๆจะเว้นขอบเอาไว้ค่ะทำให้ Apple Pencil ที่ใส่เคสเนี่ยสามารถแปะชาร์จได้ตามปกติเลยนะคะ เพราะปกติปอยเป็นคนชอบใส่เคสให้ Apple Pencil อยู่แล้วค่ะ ค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้เคสแบบมีรางปากกาเนี่ยบางทีถ้าใส่เคสให้ Apple Pencil เราก็จะใส่ลงไปในรางไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใช้เป็นเคสแบบนี้ก็แปะได้สบายๆค่ะ นี่ค่ะ สำหรับวัสดุที่ใช้ก็คุณภาพดีสมกับราคาเลยค่ะ สรุปแล้วจุดที่ปอยชอบของ Smart Folio ก็คือน้ำหนักที่เบาค่ะ ดีไซน์ที่บางไม่เถอะทะนะคะ แล้วก็สามารถแปะชาร์จกับ Apple Pencil ที่ใส่เคสได้อย่างสะดวกค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ